สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกวิวัฒน์ รัศกุล ชื่อเล่นชื่อน้ำปั่นครับ อยู่ชั้นป .4/1 อยู่โรงเรียนสารสาสน์ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องกวางรูดอล์ฟจมูกสีแดงกันนะครับกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในเมืองที่หนาวที่สุด ได้มีซานตาคลอส ที่ใกล้ถึงวันคริสต์มาสในการแจกของขวัญ และในวันที่หนาวเหน็บนั้น ได้มีกวางตัวน่ารักน่ารักนั่นก็คือ กวางเรนเดียร์จมูกสีแดงนั่นเอง แต่กวางตัวนี้นั้นไม่เหมือนกับตัวอื่นเพราะจมูกเขานั้นสีแดงและใหญ่มากและโคตรสว่าง แต่ว่ากวางรูดอล์ฟนั้นเมื่อเขาโตไป เขามักถูกล้อว่าจมูกเขานั้นเป็นตัวตลกตลอดเวลาจนทำให้กวางรูดอล์ฟนั้นไม่ค่อยมีความสุขกับการใช้ชีวิต และเมื่อถึงวันคริสต์มาสนั้น มันมีหมอกหนาเมือกและหิมะตกอย่างหนัก แต่ซานต้าก็ไปแจกของขวัญ ในหมู่บ้านรีรีฮะเจอเจอ ซึ่ง เขากำลังคิดหนักในขณะที่ว่าต้องเดินทางในทางที่มืดและหิมะตกอย่างหนัก และซานต้านั้นพยายามที่จะคิดว่าเขาแจกของขวัญยังไง ซานต้าเลยไปเห็น กวางรูดอล์ฟ ที่มีจมูกสีแดงสว่างจ้าและใหญ่จนพอทำให้นำทาง เปรียบเสมือนเป็น GPS หรือ Siri นำทางของซานต้าเขาเลยให้กวางรูดอล์ฟนั้นไปเป็นตัวนำหน้าขบวนของซานต้า ซึ่งลำตัวของซานต้านั้นเมื่อบินขึ้นไปบนท้องฟ้าจมูกของรูดอล์ฟนั้นก็สว่างจ้าจนทำให้มองเห็นทาง และภารกิจของซานต้าที่จะแจกของขวัญนั้นทำให้เสร็จไปสสิ้น เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความแตกต่างของแต่ละคนและความคิดเห็นต่างกัน แต่ก็ทำให้ มี อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขด้วยนะครับ สวัสดีครับ